เราจะมาล้างมือ หก ขั้นตอนกันนะคะ อันดับแรกเลยใช้น้ำยาล้างมือที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ กดออกมาปริมาณหนึ่งนะคะ ก็ท่าที่หนึ่งก็คือหน้ามือนะคะ ง่ามนิ้วมือด้วยนะคะ ท่าที่สองหลังมือนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็ซอกของหลังมือด้วยนะคะ ค่ะ ท่าที่สามท่าปั้นนะคะ ก็คือการสครับนะคะทำมืออย่างนี้ค่ะ สครับด้านหลังนะคะ ปั้นมืออย่างนี้นะคะทำความสะอาดตรงนี้ก็จะเจอเชื้อโรคค่อนข้างบ่อยนะคะ ท่าที่สี่โป้งนะคะ หมายถึงนิ้วโป้งของเรานี่แหละนะคะหมุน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 อย่างนี้นะคะ ถ้าใครมีเวลาก็จะทำทุกนิ้วเลยก็ได้นะคะ โป้งนะคะ โป้ง หมุนหมุนหมุนนะคะ ปลายนะคะ หมายถึงปลายเล็บของเรานะคะ ขูดถูบริเวณฝ่ามือของเราซึ่งจะมีลายนิ้วมือแล้วก็ร่องของลายนิ้วมือจะเป็นที่สะสมซากคราบสิ่งสกปรกนะคะคราบเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียนะคะ ก็ทำทั้งสองข้างนะคะ ท่าอันนี้คือท่าที่ห้านะคะ ปลาย ท่าที่หกก็คือข้อนะคะ ข้อมืออ่าก็ล้างหมุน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 ข้อมือทั้งสองข้างนะคะ หรือว่าถ้าคนไหนที่แขนบริเวณตรงนี้ไปโดนสิ่งสกปรกก็หมดเลยก็ได้นะคะค่ะ นี่ก็เป็นท่าการล้างมือหกท่านะคะ ที่เราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อให้เราปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ